สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องยมปากน้ำนะครับ วันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆ มาดูการอัพ stage หนึ่งนะครับ คันนี้เป็นแฟตบอยปี สิบเก้า นะครับ ก็พี่ๆส่งรถมาจากทางโซนชลบุรีนะครับ ก็พี่หนึ่ง Express มาเนี่ยบรรทุกมาให้นะครับ โจทย์ของพี่เขานะครับ ตอนแรกพี่เขาอยากจะใส่ cam เลยเป็น stage สอง cam เอช เค พี แต่ผมบอกว่าพี่ลองใช้ stage หนึ่งก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัพ stage กัน พอคุยตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ก็อ่ะทีนี้พี่เขาก็มีคำถามถามผมว่า สวัสดีครับ พี่ยม ถามเพิ่มเติมนะครับ หลังจูนแล้วจะได้ประสิทธิภาพด้านใดบ้าง หลังจูน stage หนึ่งก็เดี๋ยวขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าคันนี้มีท่อ Big Radiant นะครับ แต่ว่ายังเป็นไส้กรองเดิมอยู่ เขาถามมาว่าได้แรงม้าเพิ่มขึ้นถูกต้องหรือไม่คำตอบคือถูกต้องนะครับ ได้แรงม้าเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ข้อที่สองพี่ก็บอกรถขี่ไม่สะดุดใช่ไหม ใช่อีกแหละครับ เพราะว่าพอเวลาเราปรับจูนแล้วเนี่ย ค่าน้ำมันอากาศมันพอดีกัน ค่าไฟค่าคันเร่งกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้เราขี่ smooth แล้วก็อัตราเร่งดีขึ้นใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้วครับ ถ้าแรงม้าเพิ่มขึ้น อัตราเร่งต้องดีขึ้นแน่นอน แล้วก็ถามถึงเรื่องอ่ะความประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมันไหมใช่ครับ มันต้องประหยัดน้ำมันแน่นอน เพราะว่าเราปรับจูนค่า เอ เอฟ ratio ให้น้ำมันและอากาศเนี่ยมันพอดีกันและสมบูรณ์ มันจะกินน้ำมันในเลนส์ของมันในเครื่อง หนึ่งหนึ่งสี่ นี่นะครับ ต่อไปคันเร่งเบาขึ้นไม่แข็งเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมเดี๋ยวผมลองบิดดูก่อนนะ แต่เนี่ยของพี่เขาอะคันเร่งมันฝืดไปหน่อยนะครับ น่าจะแบบฝุ่นฝนมันเข้าไปหรือว่ารถมันปี สิบเก้า แล้วเนี่ยไม่เคยถอดมาทำความสะอาดตรงนี้ ก็ให้พี่ถอดออกมาแล้วก็เอาจระบีเหลวฉีดหน่อยก็ได้นะครับเนี่ยครับ มันจะได้ลื่น แต่บอกได้เลยว่าคันเร่งเบาขึ้นใช่ไหมถูกต้องครับ เพราะว่าเราจะมีการปรับคันเร่งให้ไวขึ้นมาอีกนิดนึงไม่ให้หน่วง เพื่อให้ขับขี่สนุกขึ้น แล้วก็บิดติดมือขึ้นเร่งแซงทันใจ อันดับต่อไปที่พี่เขาถามนะครับ ไมล์ความเร็วเข็มจะเลยหนึ่งร้อยแปดสิบไหมครับพี่ ขี่เหมือนมันค้างๆก็แสดงว่าพี่เขาเป็นคนขี่รถเร็ว แสดงว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยไม่พอมือเขาที่แน่ๆเลยนะ ก็เดี๋ยวจัดให้เลยครับ รับรองได้เลยว่าจมไมล์แน่นอนครับพี่ และเดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายคลิปไปดูว่าจมไมล์แบบไหนนะครับ บอกได้เลยว่าจมตั้งแต่เกียร์ห้าพี่ โอเคก็ เขาบอกว่าให้ผมช่วยแชร์ความรู้ให้หน่อย ผมก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังนะครับ แล้วก็ผมก็จะเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งที่บอกพี่เข้าไปก็คือ เครื่องยนต์มันจะเย็นลงนะครับ เพราะว่าค่าเดิมของโรงงานเนี่ยเขาให้น้ำมันมา บางที่บางเพราะอะไรเพราะว่า อากาศที่อเมริกามันเย็นกว่าเมืองไทย พอมาเจออากาศร้อนแล้วเนี่ยน้ำมันมันก็จะบางลงทำให้เครื่องเราเนี่ยมันร้อน แล้วเดี๋ยวผมก็จะปรับแต่งให้มันสัมพันธ์กันระหว่างน้ำมันและอากาศนะครับ เครื่องก็จะเย็นลงอีกครับ เดี๋ยวเราตามไปดูในห้อง dyno กันครับ ก่อนที่เราจะทำการจูนรถนะครับ เราก็จะทำการ Copy ไฟล์ ของดั้งเดิม Original ของรถคันนี้ไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัยและก็เพื่อความมั่นใจ ของเจ้าของรถนะครับ ว่าไฟล์จะเก็บอยู่กับเราตลอดไป เวลาวันหนึ่งพี่เขาอยากนึกจะ ขายรถหรือว่าอะไรต่างๆ นานากลับมาใส่ของเดิมหลังจากเป็น stage สองไปแล้วเนี่ยกลับมาย้อนใส่ stage หนึ่งก็จะใช้ไฟล์เดิมโรงงานของพี่เนี่ยใส่กลับไปได้เลยนะครับ หายห่วงปลอดภัยครับกับเครื่องมืออย่างดีของเรานะครับ ไม่ต้องซื้อกล่องเพิ่มนะครับ เรารับจบให้ เดี๋ยวเราจะให้ดูเครื่องมือสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือวัดไอเสียนะครับ วัดสำหรับวัดค่า ไอ เอฟ อากาศน้ำมันแล้วก็ไอเสียนะครับ นี่เราก็จะแยงเข้าไปในท่อนี้นะครับ ของ DynoJet นะครับตัวนี้ ครับ DynoJet นะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากเราปั่น run แรกแล้วนะครับ เราก็มาทำการปรับ จูนไฟล์กันนะครับ แก้คันเร่งที่มันล็อกที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับเราก็ปรับค่าน้ำมันและอากาศให้มันพอดีสมดุลกันเพื่อจะขี่ได้ smooth เร่งแซงได้ทันใจนะครับ หลังจากปรับจูนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าได้กี่แรงม้า เมื่อเราทำการปรับแต่งไฟล์เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาไฟล์ใหม่เนี่ยครับใส่เข้าไปในรถ โดยเครื่องมือพิเศษของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวพอ อัดไฟล์เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมา ปั่นด้วย DynoJet กันนะครับ วัดแรงม้ากัน และ ดูว่า ปลดรอบปลดความเร็วได้หรือไม่ หลังจากปรับจูนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้แรงม้าเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบหก แรงม้าเป็น แปดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็ได้ torque เพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบสี่ torque เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสาม torque ครับ ถือว่าเยอะมากครับ แรงม้านี่เพิ่ม สามสิบ สามสิบเอ็ด ตัวเลยมั้งเนี่ย แล้วก็ torque เนี่ย หกสิบเก้า torque เลยนะครับ ก็ทำการปรับจูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทเสียงเดินเบาให้ฟังนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการปรับจูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า Fat Boy ปี สิบเก้า เครื่อง หนึ่งหนึ่งสี่ คิวบิตนะครับ ก็แรงม้าเดิมที่ได้นะครับ จากที่ปั่น run แรกเลยนะ ก็จะได้ ห้าสิบหก แรงม้า แล้วก็ได้ torque ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งผมถึงว่าทำไมพี่ก็บอกว่ารถมันมันวิ่งไม่ค่อยไปมันอืดก็น่าสงสัยมากตั้งแต่ผมจูนรถกันมาเนี่ย ก็ยังไม่เคยเจอเครื่อง หนึ่งหนึ่งสี่ ที่แรงม้าน้อยขนาดนี้นะครับ แต่ว่าหลังจากปรับจูนแล้วนะครับ ก็จะได้ม้าเป็น แปดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ซึ่งเพิ่มมาถึง สามสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะบอกไว้เลยว่าเราปลดปล่อยพลังมันออกมานี่มันเหลือเชื่อจริงๆครับ แล้วก็จาก torque เดิมเนี่ยมีอยู่ เก้าสิบสี่ เพิ่มมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด torque นะครับ ได้ torque มา หกสิบเก้า ตัว โอ้โห ทีเนี้ยบอกได้เลยว่าพี่เขาบิดหน้าหงายแน่นอนเลยครับ แล้วก็เรื่องคันเร่งที่ว่ามันตัดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยเราก็จัดการแก้ให้เรียบร้อยก็คือตอนนี้พี่เกียร์ห้าจมไมล์แน่นอนครับ แล้วก็คันเร่งติดมือบิดกันนิดปึ้ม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 เลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวที่พี่เขาเอาไปขับขี่เนี่ย พี่ก็จะเห็นถึงความแตกต่างว่ามันชัดเจนมากและความ smooth ความเนียน เครื่องยนต์เย็นลงทุกอย่างได้ครบในสิ่งที่พี่เขาต้องการเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงสตาร์ทเดินเบากันนะครับ กับเจ้าท่อ Big Radiant ครับ สุดยอด โอ้โห ท่อ Big Radiant นี่มันสุดยอดอะซุ่มเสียงมันแบบโหดเร้าใจแบบ มันเป็นที่นิยมมาตลอดกาลนะครับกับ Big Radiant ก็วันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากจะจูนรถรบกวนโทรมาจองคิวที่เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ แปด สอง สาม หก สาม เก้า สาม หก เก้า นะครับ รับ up stage เครื่องยนต์นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ